สวัสดีค่ะ นุ่นจากฝ่ายการตลาดนะคะ ใน อะโทมี่ ค่ะ เรามีสถานที่ที่เรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ค่ะ ที่นี่ค่ะเป็นสถานที่ที่สามารถมาเรียนรู้บริษัท อะโทมี่ และเป็นจุดรับสินค้าได้ด้วยแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งสมาชิก อะโทมี่ ทุกท่านจะมีศูนย์การเรียนรู้ที่ท่านสังกัดตั้งแต่สมัครสมาชิกเข้ามาค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ทราบว่าตัวเองสังกัดอยู่ที่ศูนย์ไหน เราสามารถเข้าไปเช็คได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อะโทมี่ ดอท คอม ค่ะ คลิกที่ออฟฟิศของฉันตรงแถบเมนูด้านบน จากนั้นค่ะกดเมนูแก้ไขข้อมูลของฉัน และเราก็จะเห็นชื่อศูนย์การเรียนรู้ที่เราสังกัดค่ะ และถ้าเรารู้ชื่อศูนย์การเรียนรู้ที่เราสังกัดแล้ว เราสามารถเข้าไปดูเส้นทางเพื่อเข้าไปใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อะโทมี่ ดอท คอม ค่ะ เพียงคลิกที่คำว่าศูนย์การเรียนรู้ค่ะ หาชื่อศูนย์การเรียนรู้ของท่านก็จะสามารถเห็นที่ตั้งผ่านระบบ Google Map ได้เลยค่ะ และเพราะศูนย์การเรียนรู้อำนวยความสะดวก เหมือนเป็นสาขาย่อยของบริษัท ก็คงจะดีมากเลย ถ้าศูนย์ที่เราไปใช้บริการอยู่นั้นอยู่ใกล้บ้านของเรา ว่าไหมคะ แต่ถ้าหากตอนนี้ศูนย์ที่ท่านสังกัดอยู่อยู่ไกลบ้าน ไม่สะดวกไปที่ศูนย์นี้ วันนี้นุ่นจะมาแนะนำวิธีการย้ายสังกัดศูนย์การเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยเข้าไปที่ศูนย์การเรียนรู้ที่เดิมค่ะ และหากเราต้องการย้ายสังกัดศูนย์การเรียนรู้ให้กดปุ่มแก้ไข หน้าต่างยื่นคำขอเปลี่ยนศูนย์การเรียนรู้ก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิด หมายเลขบัตรประชาชน หลังจากนั้นกดยืนยัน หลังจากยืนยันตัวตนสำเร็จค่ะ ระบบจะขึ้นหน้าต่างให้เลือกศูนย์การเรียนรู้ที่เราต้องการสังกัด เพียงเลือกศูนย์ที่เราต้องการ หลังจากนั้นกดขอเปลี่ยนศูนย์ค่ะ หลังจากนั้นกดยืนยันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ โดยบริษัทจะอนุมัติคำขอเปลี่ยนศูนย์การเรียนรู้ภายใน สองถึงสาม วันทำการค่ะ สะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะทุกอย่างอยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้วค่ะ หวังว่าวิธีที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ จะถูกใจชาว Smart Atomy กันนะคะ และถ้าหากอยากให้บริษัทมาแชร์ How to อะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ